จะพามาดูกันนะครับว่า HINO Wingvan คันนี้ยาวกันเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปถามผู้รู้แต่ละคนรถคันนี้มีความยาวเท่าไหร่ครับ
หกเมตรห้าสิบครับ
วัดยังไง
จากกระเบื้องครับ
ไหนพาไปดูสิ
นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองแผ่น แผ่นละห้าสิบเซนครับ นี่แล้วมีเศษเศษอย่างนี้ด้วย ก็ไม่ถึงห้าสิบเซนก็ประมาณหกเมตรห้าสิบครับ
อ๋อหกเมตรห้าสิบครับโอเคมาดูคนที่สองนะครับคิดว่ารถ Wingvan คันนี้ยาวกี่เมตร
เจ็ดจุดห้าสี่เก้าแปดเจ็ดเก้าสี่ห้าหกเซนติเมตรครับ
วัดยังไงครับ
วัดอย่างงี้งี้ เดี๋ยวพาไปวัดกันเลย หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วัดแบบเงี้ย หกรอบ จะได้เท่านี้ครับ
อ๋อนี่คือวัดมาแล้วหกรอบ
ใช่ผมวัดมาแล้ว
โอเคเจ็ดเมตรห้าสิบ
ใช่
มาดูคนต่อไปนะครับคิดว่ารถ Wingvan คันนี้ยาวเท่าไหร่
ประมาณหกนอนครับ
หกนอนหกนอนคืออะไร
หกนอนเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
โอเคไหนหกนอน หนึ่งนอน สองนอนสามนอน สี่นอน โอ้ยสี่นอนครึ่ง สี่นอนครึ่งไม่ถึงหกนอน สี่นอนครึ่งมันกี่เมตร เดี๋ยวมาดูคนสุดท้ายนะครับรถ HINO Wingvan คันนี้ยาวเท่าไหร่
แปดช่วงแขนครับ
แปดช่วงแขนอ่านในวัดให้ดูหน่อย
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดช่วงแขนอ๋อนี่เป๊ะแปดช่วงแขน
แปดช่วงแขนวันนี้เป๊ะ
It's the motherfucking D O double G.
แปดช่วงแขนเป็นกี่เมตร
แปดเมตร
แปดช่วงแขนเป็นแปดเมตร มันไม่น่าจะใช่นะคำตอบของเรานะครับก็มีสี่นอนครึ่งแปดช่วงแขนแล้วก็กี่คืบไม่รู้เหมือนกันใครรู้นะครับว่าตู้ของรถ HINO Wingvan คันนี้ยาวกี่เมตรลองตอบเข้ามานะครับเรามีรางวัลให้สำหรับคนที่ตอบถูกนะครับผมตอบเข้ามากันเลย